เอาห่อแล้วกัดอืมเร็วจีบเร็ว
ตังไปซื้อถ่านให้ที
อุ้ยห่อ
ถ่านหมด
ถ่านในยอดซื้อมาไหม
จานหมด
จะใช้อะไรเยอะแยะ
แล้วถ่านไปฉาย
ถ่านติดเตาเตาถ่านไม่ใช่ถ่านไฟฉายเว้ยแต่มันถุงละกี่บาทตัง
ห้าสิบ
ถ่านนะ
ฮะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
ถุงละยี่สิบห้าหรือห้าสิบ
เดี๋ยววันหลังเอาที่บ้านมา
ที่บ้านเผาถ่านเหรอ
ยายเอหวีพาม
อ้าวเหรอ
เขามาให้อยู่เป็นประจำ
เดี๋ยวดิ
อ่ะ
อืม
ร้านยายยงมีปะ
มี
เอาแม่ไปซื้อเองก็ได้
ไปไปไปโอ้เสร็จแล้ว
จะย่างกัดจะย่างกัด
นี่แค่นี้
มา ตรงมา
ยังไม่เสร็จ
เอาเนื้อออกไป มันเยอะ เอาเนื้อออก
เนี่ยเหรอ
เออออกมา อ่า จะย่าง มาลงมา อืม
ไม่ต้องถ่ายหรอก เสร็จแล้วเนี่ยนายอดเอาแป้งนายอดมาให้หนูเลย
อืม
เอาแป้งมาให้หนูด้วย.